ำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียม นะครับปลั๊ก แล้วก็สวิตช์ที่เราต้องต่อ เราซื้อมามันก็จะขายแยกนะ แล้วก็ สามารถ ใส่เป็นสอง ปลั๊กแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็สวิตช์ หรือว่าถ้ามีหลอดไฟสามหลอดก็ใส่เป็น หลอดหนึ่งสองสามแต่ว่าตอนนี้คือ นี่มีหลอดเดียวแล้วก็มีปลั๊กสองตัว นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต่อ นะครับสายไฟ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ วิธีใส่ก็ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ แล้วก็กดตรงลง เมน ไฟมา ก็จะเข้าหนึ่งสองนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะต่อขนานไป ขนานไป โอเค เราก็จะมาเริ่มต่อโดยใช้สายที่เหลือ จากการ ทำงานโดย ลอกออกก่อน ไม่ต้องกรีดเยอะครับ นิดเดียวพอเป็นรอย เราก็สามารถดึง แกนข้างในออกมาได้ อันนี้ปลั๊ก เนี่ยครับเมนก็จะเข้า เมนจะเข้านี่หนึ่งสองเราก็จะปล่อยไว้เราจะจะปล่อยตรงนี้ตัวนี้ไว้แล้วก็ใช้ถอดนี่มานี่ขนาดมานี่มานี่ นะ โอเค มาเริ่มกันใช้ครีม ตัด คัตเตอร์ หรือควง คลายสกรูหนึ่ง หนึ่งสองคลายออก อันนี้แยกสีก็ได้ครับลายกับนิวตรอน ตัวแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ ให้ดึงเข้ามานี่ นะแล้วก็หักตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ประมาณเอาก็ได้ครับโค้งตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ โอเคก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ